กิจกรรมบนหน้าเว็บสัญญากระเรียนขาว ส่งของให้อายากะ หก ชิ้น แลกกับเพชร สี่สิบ Primogem ต่อวัน ได้เพชรสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ Primogem เลยทีเดียว อย่าพลาดกันเลยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมทางหน้าเว็บไซต์กันสักนิดหนึ่งครับ กับกิจกรรมสัญญากระเรียนขาวครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าเกมมาในวันที่ ยี่สิบหก เนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีจดหมายอยู่หนึ่งฉบับนะที่ส่งมา อันนี้ผมกดไปแล้วนี่เลย เขาจะเขียนว่ากิจกรรมสัญญากระเรียนขาวบนเว็บไซต์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราจะคลิกเข้าจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือหรือเราคลิกที่ประกาศตรงนี้ก็ได้ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เราจะเห็นคำว่าสัญญากระเรียนขาวครับ คลิกเข้ามาเลย จะเห็นหน้าน้องอายากะแบบนี้นะ โดยกิจกรรมนี้นะครับ ก็เข้าใจง่ายสุดๆเลยครับ โดยเงื่อนไขในการเข้ากิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยเกินสิบนะ ก็เกินกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถัดมาครับวิธีการเข้าร่วมนะ ก็คลิกไปเลย นี่เลย คลิกเข้าไปปึ๊บ แล้วทุกคนนะครับก็จะลิงก์มาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะ สัญญากระเรียนขาวแบบนี้ครับ ซึ่งในตอนเริ่มนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่มุมซ้ายบนด้วยนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราลิงก์มาจากในเกมนะครับ เจ้าเลขตัวนี้มันก็จะมาด้วยเลยนะ เจ้า ไอ ดี ของเรามันจะมาด้วยเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเข้าเองผ่านเว็บไซต์เนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้การล็อกอินนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าผ่านไปหนึ่งวันนะครับ กิจกรรมเนี่ยเขาก็จะมาเติมในกิจกรรมพิเศษตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าได้จากตรงนี้เลย แต่ในวันแรกเนี่ยเขายังไม่เอามาใส่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดเข้าเองนะ จากผ่านหน้าประกาศก็ได้ครับ เนาะ อย่าลืมเข้ามาทางนี้กันนะ ก็เพื่อนๆเนี่ยจะไปอารมณ์ดีไปชม พี วี ของอายากะก็ได้คลิกตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมาเพื่อเข้ากิจกรรมเลย ก็กดไปที่ไปที่กิจกรรมครับ นี่ก็จะมีเห็นคฤหาสน์คามิซาโตะอายากะนะครับ คุยเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเมืองอินาซุมะนะ ซึ่งจะมีร้านค้าทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกัน เรามาดูคำอธิบายกิจกรรมกันสักนิดนึงครับ สำหรับระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็จะอยู่ในวันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ สอง นะ ใน เจ็ด วันนี้เนี่ยเราก็จะมาหาของแล้วก็ให้อายากะกันทุกวันนะครับ คำอธิบาย gameplay ในกิจกรรมนี้นะครับ ในช่วงเวลาเนี่ยให้เรารวบรวมของ หก ชิ้น เอาไปให้อายากะครับ เครื่องแต่งกายหรูหรา ผ้าหรูหรา นะครับ ดังโงะแสนอร่อย ซูชิแสนอร่อย หน้ากากหรูหรา แล้วก็ดาบญี่ปุ่นหรูหราครับ ผมมีวิธีสังเกตง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งทั้ง หก ชิ้นนี้เมื่อเรารวบรวมครบแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปให้อายากะนะ แล้วเราจะหาพวกนี้จากไหน เดี๋ยวเราจะไปหาที่ร้านค้ากันครับ ซึ่งในร้านค้าเนี่ยจะมีการ refresh ทุกๆ สอง นาที หรือเราจะกดคุยกับลูกค้าเพื่อ refresh ทันทีก็ได้เหมือนกันครับ แล้วเมื่อเรารวบรวมครบ หก ชิ้นแล้ว เราก็จะเอาไปให้กับอายากะ และเราก็จะได้รับของรางวัลครับ ในแต่ละวันของรางวัลนะครับที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือเพชร Primogem ถึง สี่สิบ เลย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด รวมแล้วเพชรที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้ก็คือ สองร้อยแปดสิบ เพชรครับ ฟรีๆเลยนะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะ ไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย โดยร้านค้าเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สี่ ร้านนะครับ ร้านตัดชุดเนี่ยจะมีของที่เราต้องหา สอง ชิ้น ร้านชิมุระนะครับก็จะมีอาหารที่เราจะต้องหา สอง ชิ้น แล้วก็ร้านงานฝีมือก็จะต้องมีของที่เราหา หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ร้านตีเหล็ก หนึ่ง ชิ้นครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ร้านตัดชุดเลยครับ พอเข้ามาปุ๊บทุกคนเข้าไปที่ซื้อสินค้าเลย นี่ถ้าของที่ถูกต้องนะครับ ของที่เขาต้องการเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนประกายประกายแบบนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหม ให้เราหาอันที่มันมีประกายแบบนี้แล้วกดครับ อย่างอันนี้ไม่มีประกายทุกคนไม่ต้องไปอ่านชื่อเลย ดูแค่ถ้ามันมีประกายกดซื้อมาครับ ซื้อแล้วอันที่หนึ่ง ซื้อเสร็จปุ๊บกดคุยกับลูกค้าหนึ่งทีครับ มันก็จะ reset ร้านค้าครับ กดเข้ามา อ่ะ อันนี้มีประกาย อ่ะ เราก็กดซื้อครับ นี่ ลองกดออกมา นี่ ซื้อแล้วไปอยู่ไหน จะมาอยู่ในช่องเก็บของด้านมุมซ้ายล่างตรงนี้นะ พอเรากดขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีเสื้อแล้วก็ผ้าหรูหราเรียบร้อยแล้ว อ่ะ คลิกที่ไหนก็ได้ อ่ะ จากนั้นนะครับ เรามาดูร้านของกินกันบ้างครับ กดซื้อสินค้าสิ อ่า มีซูชิแสนอร่อย กดซื้อครับ ต่อไปเราต้องหาดังโงะครับ กดซื้ออีกหนึ่งที อ่า เจอแล้วครับ ดังโงะ กดซื้อไว้ครับ มาที่ร้านงานฝีมือกันบ้างครับ ร้านงานฝีมือเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากสีดำๆแบบนี้ มันจะมีประกาย ประกายแบบนี้ก็กดซื้อไปเลยครับ ถ้าใครโชคดีก็จะเจอตั้งแต่ครั้งแรกแบบผมนะ แต่ถ้าโชคไม่ดีก็กดคุยกับลูกค้าเพื่อ refresh ไปเรื่อยๆนะ วันหนึ่งจะ refresh ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งครับ และร้านสุดท้ายครับ ร้านตีเหล็ก มาดูซิ อ้าว เข้ามาแล้วเจอเลยครับ ดาบที่เป็นประกายแบบนี้กดซื้อมาเรียบร้อย ผมก็จะรวบรวมของทั้ง หก ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีหัวข้ออีกหนึ่งหัวข้อเพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าไปยังคฤหาสน์คามิซาโตะ เราก็กดเลยครับ น้องอายากะเนี่ยก็จะออกมาคุยกับเรานะครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็มอบของทั้งหมดให้กับอายากะ แล้วอายากะก็จะให้ของเราคืนมาครับ เป็น Primogem สี่สิบ หินอัพตัว สาม ชิ้น แล้วก็เงินอีก สองหมื่น ครับ เท่านี้เองครับ วันหนึ่งเราเข้ามากดตามหาของตามร้านต่างๆ เสร็จปุ๊บ ครบ หก ชิ้นเอาไปให้ครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกัน ก็อย่าลืมมาทำกันทุกวันนะครับ ไหนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันหน่อยซิว่ารางวัลผมมาหรือยัง อ่า ทุกคนเข้ามาดูนะ นี่ที่กล่องจดหมายครับ เรียบร้อย รางวัลกิจกรรมกระเรียนขาวกดรับมาได้เลยครับ นี่เลย Primogem สี่สิบ เงิน สองหมื่น แล้วก็เพชรอีก สาม ชิ้นนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมสัญญากระเรียนขาวแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ ก็เพียงแค่ไปกดหาหาของแล้วก็ส่งก็ได้ของแล้วครับ เพราะฉะนั้นพลาดกันไม่ได้เลยนะครับ เพชรเล็กเพชรน้อยเนี่ย ทุกคนสู้ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบมาอัปเดตกิจกรรมกันอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆไง ผมแล้วก็น้องอายากะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.